เลขบัญชีไม่ถูกต้อง โอนออกจากตู้ออกเลย
24 กรกฎาคมเงิน 20,000 บาท ถูกโอนเข้าบัญชีชายวัย 75 ปี เพื่อให้เขาไปซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ หลังจากขบวนการคอลเซ็นเตอร์รู้ว่าเขาเป็นเป้าหมายที่ตามหา คือสูงวัย ไม่ใช้สมาร์ทโฟน ไม่มีความชำนาญในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่สำคัญมีเงินฝากในธนาคารมากกว่า 10 ล้านบาท
เขาก็คุยบอกว่า ต้องไป ซื้อโทรศัพท์ใหม่ แล้วก็ ไปสมัครไลน์ สมัครไลน์แล้วก็ไป สมัครแอปธนาคาร แล้วเขาก็ซื้อ เขาก็โอนเงินมาให้20,000บอกเขาใช้โทรศัพท์ปุ่มกดอย่างเดียว
อ่า
ไม่เคยใช้อย่างนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะสอน วิธีเล่นไลน์ให้เขาว่างี้ เอาเงินมาให้20,000ให้ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้
อืมแล้วเราได้บอกหลานบอกใครไหมครับ
ไม่ได้บอกเขาบอกอย่าไปบอกหลานอย่าไปบอกพี่น้องใครทั้งนั้นห้ามบอก
ทำไมถึงห้ามบอก
เขาบอกเดี๋ยว ผู้ต้องหาจะรู้ตัวมันจะหนีไปซะก่อน
ขบวนการคอลเซ็นเตอร์ให้ซื้อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้เคลียร์ปัญหาต่างๆ พร้อมกับสอนให้ลงแอปพลิเคชัน เริ่มจากแอปพลิเคชัน Line Mobile Banking หรือแอปธนาคาร และส่งลิงก์แอปพลิเคชัน TeamViewer Quick Support ให้ติดตั้งในเครื่อง โดยสอนวิธีการใช้งานอย่างละเอียด การสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน Line ระหว่างขบวนการคอลเซ็นเตอร์กับผู้เสียหายเริ่มขึ้นในวันที่ 24 กรกฎาคม และคุยต่อเนื่องนับเดือน วันที่ 23 สิงหาคมผ่านไป 1 เดือน เขาเพิ่งรู้ว่าเงินกว่า 10 ล้านบาทถูกโอนไปยังบัญชีบุคคลอื่น 3 บัญชีรวม 3 ครั้ง วันที่ 1 สิงหาคมโอน 1 ครั้งเป็นเงิน 7,800,000 บาท วันที่ 19 สิงหาคม 2 ครั้งรวมเป็นเงิน 2,700,000 บาท การโอนเงินทั้ง 3 ครั้งเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะขบวนการคอลเซ็นเตอร์ใช้แอปพลิเคชัน TeamViewer Quick Support ซึ่งมีคุณสมบัติควบคุมการทำงานของอุปกรณ์มือถือจากระยะไกล โอนเงินออกจากบัญชี
แล้วเล่นไม่เป็นหรอก เขาสอนให้กดอันนั้นกดอันนี้อะไรเงี้ยเวลานั้นก็สอนให้กดแล้วก็กดตามนั้น
ครับ
กด
และแอปธนาคารอะที่มันจะต้องมีการยืนยันตัวตนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาให้กด อนุญาตกดตกลงอะไรเนี่ย
อืม
กดที่อยู่ที่บ้าน
มันต้องมีสแกนหน้าด้วยป่ะครับเวลายืนยันตัวตน
สแกนนี่
สแกนใช่ไหมคุณปู่สแกน
สแกนหน้า ปูไป
ยังไงครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเงินมันหายเพิ่งมารู้เมื่อเช้าเอง ว่าเงินมันเหลือ800ไอ้แบบนี้ไม่เคยเจอ ก็เลยไม่รู้เรื่อง
ไม่เอะใจสักนิดเลยตั้งแต่วันนั้น
ก็ ครับพอเขาก็อ้างว่า ถ้าไม่ทำจะต้องติดคุก แล้วอายุมากแล้วจะติดคุกเดี๋ยวก็จะลำบากเขาว่างี้
อืมแล้วปรากฏว่ากลัวด้วย
ครับ
เอาเข้าเครื่องอุปกรณ์ถูกบล็อกอะถูกกฎหมายนั้นเอง
พลตำรวจตรีทิตวัฒน์สุริยะฉายผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
แต่ไอ้เรื่องของอาจจะว่าแต่ว่าตัว เบอร์ที่ได้มาเนี่ย
4 ระบุว่าการใช้แอปพลิเคชัน TeamViewer Quick Support เป็นหนึ่งในแผนประทุษกรรมที่ขบวนการ Call Center ใช้ นอกเหนือจาก Google Chrome Remote Desktop และแอปพลิเคชันควบคุมแบบอื่น การเข้าควบคุมมือถือโดยใช้แอป TeamViewer Quick Support จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อขบวนการ Call Center และเป้าหมายมีแอปนี้อยู่ในเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนของเป้าหมายกับขบวนการ Call Center จะเชื่อมต่อกันด้วยตัวเลข ID ผู้ก่อเหตุต้องนำเลข ID ของเป้าหมายมากรอกที่เครื่องของตัวเองเพื่อเชื่อมต่อกัน เมื่อการเชื่อมต่อสำเร็จสมาร์ทโฟนของเป้าหมายจะขึ้นข้อความขออนุญาตเข้าควบคุมเครื่อง หากกดปุ่มอนุญาต ขบวนการ Call Center จะเข้าควบคุมเครื่องผ่านระบบอินเทอร์เน็ตจากระยะไกลได้ทันที
Windows, Mac, or Linux computer.
TeamViewer เป็นโปรแกรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้
On your Android device,
สามารถเข้าไปควบคุม
open the Quick Support app
คอมพิวเตอร์
and use the TeamViewer ID
หรือสมาร์ทโฟนอีกเครื่องได้
on your computer.
เสมือนนั่งอยู่ หน้าคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนเครื่องนั้น
Then click Connect to Partner.
โดยอาศัยการเชื่อมต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
On your device, accept the remote session.
แต่กลุ่ม ขบวนการคอลเซ็นเตอร์
Simply click on the Remote Control button
กลับใช้คุณสมบัติ นี้
in the top left of the session window and accept the request on your Android device.
ในการกระ ทำความผิด หากผู้เสียหาย รู้ตัวว่าถูกขบวนการคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงิน หรือ ถูกลวงโอนเงินออก
You can now completely control your device remotely.
ไป เมื่อรู้ตัวต้องรีบดำเนินการแจ้งความกับตำรวจ ซึ่งปัจจุบัน มี 2 แนวทางให้ดำเนินการ
Open apps.
วิธีแรกเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ และวิธีที่ 2 คือแจ้งความผ่านระบบแจ้งความออนไลน์ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดทำระบบขึ้น ผ่าน www.thaipoliceonline.com วิธีการนี้ผู้เสียหายต้องสมัครสมาชิก และกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ก่อนจึงจะแจ้งความได้ โดยในเว็บไซต์จะมีคู่มือแนะนำไว้ เลขคดีจะถูกกำหนดขึ้นทันทีที่ผู้เสียหายแจ้งความไปยังศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ พนักงานสอบสวนจะแจ้งไปที่ธนาคารผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อขออายัดเงินบัญชีแรกที่ผู้เสียหายโอนไป ธนาคารสามารถอายัดเฉพาะยอดเงินของผู้เสียหาย หรืออายัดทั้งบัญชีตามคำขอของพนักงานสอบสวนได้ทันที จากนั้นพนักงานสอบสวนจะส่งหมายเรียกพยานหลักฐานต่างๆ เกี่ยวกับบัญชีที่ใช้ก่อเหตุไปในระบบ เพื่อใช้ประกอบสำนวนคดี และดำเนินการตามกฎหมายกับเจ้าของบัญชีม้า การอายัดบัญชีและติดตามเงินคืนมีแนวโน้มประสบความสำเร็จสูง หากผู้เสียหายแจ้งความได้ทัน ก่อนที่เงินจะถูกโอนจากบัญชีม้าที่ 1 ไปยังบัญชีม้าต่อๆไป แต่ปัญหาคือการโอนเงินจากบัญชีแรกไปบัญชีต่อๆไปเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และผู้เสียหายใช้เวลานานกว่าจะรู้ว่าถูกหลอก ประภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยศิลป์ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน